สวัสดีครับ ห่างหายกันไปพอสมควรนะครับ ประมาณเดือนเศษๆนะครับ กับตกปลากับ ที เค พี นะครับ ยังไม่หมดไฟครับ แต่ว่างานหน้าร้านค่อนข้างจะรุมเร้านะครับ ก็เลยทำให้ช่อง YouTube ของเรานะครับ ออกอากาศช้าหน่อยหนึ่งนะครับผม ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อี พี นี้เราจะมานำเสนอคันเบ็ด ตกปลานะครับ แปดฟุตสองท่อน เป็นคันที่เหมาะสำหรับปลาวัง นะครับ ช่อนวังกระพงวัง แคสชายฝั่งนะครับ หรือแม้กระทั่งตกหมึกก็ยังพอจะได้อยู่นะครับ คัน BANAX นะครับ รุ่น Zero Point นะครับ อ่า อันเนี้ยผมเคยเกริ่นไว้ใน อี พี ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ว่า จะเอาไป test นะครับ แล้วก็ได้ไป test มาแล้ว แต่ว่าเนื่องจากไปคนเดียวก็เลย ไม่ได้มีคลิปนะครับ มานำเสนอนะครับ อาจจะเป็นการนำเสนอที่ ใช้ประสบการณ์มานำเสนอ แต่รับรองว่า เรานะครับ เอาไปใช้จริงไป test จริงนะครับ จึงกล้าเอามาบอกเพื่อนนักตกปลานะครับ ที่กำลังจะตัดสินใจซื้อคันเบ็ด ความยาว แปด ฟุต สองท่อนนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ จะได้รับรู้กันว่าความรู้สึก หรือความคุ้มค่าคุ้มเงินเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อ่า เรามาดูกันก่อนนะครับ เป็นคัน BANAX นะครับ Zero Point ยี่สิบสี่ นะครับ หรือว่า อ่า Zero Point ก็คือจุดศูนย์กลางนะครับ อ่า ยี่สิบสี่ ก็อาจจะย่อมาจาก แปด ฟุตนะครับ เพราะว่า แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด ฟุต สองท่อนนะครับ เป็นความยาว สองเมตรสี่สิบ นั่นเองนะครับ คันเนี่ยระบุมานะครับ เป็น น้ำหนักเหยื่อนะครับ ไม่ได้ระบุมาเป็นปอนด์นะครับ ของสายนะครับ เป็นน้ำหนักเหยื่อ สิบถึงสามสิบ กรัมนะครับ ก็ สิบถึงสามสิบ กรัมก็ประมาณ อ่า เวทนะครับ แปดสิบหก นะครับ แปดสิบหก หรือ สิบ ยี่สิบ แต่จากที่ผมเดาะดูแล้ว แล้วก็จับดูแล้วนะครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก แปดสิบสี่ นะครับ แปดสิบสี่ แปดสิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเหมาะกับงานช่อน ช่อนวังกระพงวังนะครับ แล้วก็แคสชายฝั่งอย่างที่เกริ่นไปตาม ต้นคลิปนะครับ แล้วก็เรามาดูกันว่า คันนี้ มันน่าสนใจยังไงนะครับ แบงค์นะครับที่ผมจับนะครับ อ่า เบานะครับ น้ำหนักคันนี้ต้องร้องว้าวเลยก็คือว่าหนักแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า กรัมเท่านั้นเองนะครับสำหรับคัน แปด ฟุต หนัก หนึ่งร้อยสิบห้า กรัมนี่ถือว่าเบามากนะครับ ส่วนรอกที่จะ นำมาประกบเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ รอกเบอร์ สองพัน ขึ้นไปนะครับ เบอร์ สองพัน สองพันห้าร้อย ซี สามพัน เนี่ยเหมาะเลยกับ คันคันนี้นะครับ และเรามาดูรายละเอียดนะครับ ปลีกย่อยนะครับ ออปชั่น หรือว่ารายละเอียดการเก็บงานของคันนะครับ ก็เนื่องจากว่าเป็นคัน BANAX นะครับผม อ่า โลโก้ก็จะเป็นโลโก้ BANAX ตรงนี้นะครับ เป็นโลโก้คล้ายๆหน้าเสือนะครับ คล้ายๆหน้ายักษ์หน้าเสืออะไรสักอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เพจสีเงิน สติกเกอร์สีเงินนะครับ ติดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ต่อมาก็จะ เป็น BANAX Zero Point ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็จะเป็น Power Cast Spin นะครับ สกรีนตรงนี้มา แล้วก็ระบุนะครับ ว่าความยาว แปด ฟุต สองจุดสี่ เมตรนะครับ อ่า แล้วก็ จะระบุเป็นกรัมมา แล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็น Korea Technology หรือว่าเทคโนโลยีของ ชาวโกเรียนั่นเองนะครับ อ่า ที่น่าสนใจนะครับ ก็ คันเนี่ยก็จะมีแหวนแต่งมาให้นะครับ แหวนแต่งมาให้ทั้ง สามสี่ จุดตูดรวมตูดคันด้วย แล้วก็ส่วน foregrip นะครับ เป็นอลูมิเนียมกลึงสวยงามนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ย ตูดคันก็จะเป็นยิงเลเซอร์นี่ครับ ก็จะระบุเป็นตัวอักษรมา Zero Point BANAX นะครับ แล้วก็มี Custom อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามตรงที่ยิงเลเซอร์มานะครับ ส่วนคันก็จะเป็น Fuji Concept หรือว่าเป็น Concept ใช้ Fuji ทั้งหมดนะครับ ใช้อุปกรณ์ Fuji ทั้งหมดนะครับ Resist Fuji เบอร์ สิบหก นะครับ ส่วนไกด์ก็จะเป็น Fuji นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเขียนเลยว่าเป็น Fuji อ่า Component นะครับ อ่า all all Fuji all component นะครับ ก็คือวัสดุเป็นของ Fuji ทั้งหมดนะครับ อ่า ส่วนไกด์ที่ให้มานะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าให้มากี่ตัวนะครับสำหรับคัน แปด ฟุตนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก บวกหนึ่งนะครับ ก็คือไกด์หกตัวเป็นไกด์ทรง Y นะครับ แล้วก็ tip top หนึ่งตัวนะครับ ไกด์เนี่ยจะเป็น O-ring ธรรมดา แต่ว่าจากที่ไป test มาแล้วเนี่ย สามารถรองรับสาย พี อี ได้นะครับ สบายๆเลยนะครับ อ่า ไม่มีผลกับระยะเท่าไหร่นะครับ ก็คือว่าอย่างน้อยเราก็ได้ความเป็นฟูจิของไกด์มานะครับ โดยไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมากมายนะครับ สามารถใช้กับงานน้ำก่อยน้ำเค็มได้สบายนะครับ เพราะว่าไกด์พวกนี้ ถ้าเป็น ไกด์ no name เนี่ยขาไกด์เนี่ยจะเป็นสองวัสดุที่ผมเจอบ่อยๆ ก็คือเป็นทองแดงชุบนะครับ แล้วก็เป็นทองเหลืองชุบ ส่วนใหญ่จะเจอเป็นทองแดง ถ้าไปเจอพวกน้ำเค็มน้ำก่อยเนี่ย ความกัดกร่อนเนี่ยของน้ำเค็มเนี่ยมันจะสูงนะครับทำให้ขาไกด์เนี่ยลวดบางทีลวดตรงไกด์เนี่ยขาดไปนะครับ แล้วก็ซ่อมไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าวงแตก ยังพอซ่อมได้ แต่ถ้าเกิดขาลวดขาดเนี่ยต้องพันใหม่ทั้งยวงเลยนะครับผมอ่า ส่วน blank นะครับก็จะเป็นตรงโคนเนี่ยจะเป็น X-Cross นะครับ สวยงามเลย X-Cross แล้วก็จะตัวบนเนี่ยก็จะเป็น spiral นะครับ blank spiral นะครับอ่า คันตึงไม่ยวบนะครับ แล้วก็ sense นะครับ sense เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอ่ะเรามาคุยเรื่องด้ามเป็นยาง อี วี เอ นะครับ ไม่ใช่ Hypalon นะ เพื่อนเพื่อนตกปลาต้องแยกระหว่าง Hypalon กับ อี วี เอ นะครับ Hypalon เนี่ยจะกดไปแล้วจะนิ่มนะครับ แล้วมันจะ ไม่สามารถที่จะ คืนรูป ได้ อ่ามันจะคืนรูปได้ยากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยถ้ามันมันไปแล้วเนี่ย ปัด shape เนี่ยจะปัดลำบากมากนะครับ Hypalon มันจะเป็นเนื้อนิ่มเอาง่ายๆส่วน อี วี เอ เนี่ยมันจะเป็นเนื้อแข็งนะครับเนี่ยกดไปมันจะแข็งนะครับ สามารถปัดทรง shape ได้นะครับผมอ่าอันนี้อธิบายคร่าวๆง่ายๆ ให้เพื่อนตกปลาฟังนะครับ คือ ทางร้านเนี่ยจะอธิบายอะไรที่ไม่ต้องวิชาการมาก แต่เอาเป็นนั้นเข้าใจกันนะครับอ่า ส่วนโคนคันก็ blank ก็จะเป็น X-Cross นะครับ สวยงามนะครับผม แรกสัมผัสคือหนึ่งเลยเบานะครับ ความเบาเนี่ย จากที่ไปทดลองมานะครับ ก็คือเบา ส่วน เซนส์สัมผัสเวลาปลากัดนะครับอ่าผมบอกได้เลยว่า รู้สึกตลอดนะครับ อย่างตีไปเนี่ยเล่นปลายางตัวเล็กๆหรือว่าหรือว่า micro jig นะครับ เคาะมาเนี่ย อันนี้ผมไปเล่นน้ำจืดนะครับ ไปเล่นน้ำจืดไป test น้ำจืดไป test บ่อปลาช่อนนะครับ ก็จะมีพวกปลาเบญจพรรณรวมอยู่ด้วยนะครับ ก็ เคาะ micro jig มา ปลานิลไล่ตอดปลาช่อนกัดนะครับอ่าเรารู้เรื่องเลยนะครับ คือ sense ส่งถึงไวนะครับ แล้วก็ set hook เนี่ยหรือว่าวัดเนี่ย power lift มีนะครับ ก็ติดปลาง่ายนะครับ ไม่ เนื่องจากเป็นคันยาวด้วยนะครับ อ่าเวลา action ของคันลงเนี่ย เวลาเราวัดเนี่ยมันจะวัดได้สุดกว่านะครับ มันก็เลยทำให้ การติดของปลาเนี่ย เกสรเบ็ดทะลุเนี่ยเข้าไป เข้าไปได้ดีกว่านะครับคือเราเราสามารถที่จะ ชี้อ่าเวลาวัดปลาก็หมุนชี้ปลายคันลงไปแล้วก็สวนนะครับอย่างนี้นะครับอ่าส่วนส่วนตัวผมนะผมใช้แบบนี้นะครับ อ่ามันก็เลย เป็นคันที่ ในมุมมองเนี่ยก็คือ คุ้มเงินนะครับส่วนวันนั้นที่เอาไปประกบกับรอกเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่าเป็นเบอร์ สองพันห้าร้อย ด้วย นะครับเป็นเจ้าลูเวียสตั้งแต่ปีศูนย์เจ็ดอันนี้ก็ เป็นรอกประจำตัวสำหรับ เวลาออก ปลาวังนะครับปลาธรรมชาติตกหมึกเนี่ยก็จะใช้แต่ตัวนี้ถ้าเป็นตกหมึกก็จะเปลี่ยนแขนคู่ ซึ่งเทคโนโลยีก็ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับก็ ยังประจำการกับผมอยู่เนื่องจากว่า มีอะไหล่เก็บไว้ส่วนตัวก็เลยยังไม่ได้ขายแล้วก็การดูแลรักษาเจ้าไดว่าตัวเนี้ย ลูเวียตัวศูนย์เจ็ดเนี่ยมันไม่ต้องมีระบบแม็กซิลเข้ามามันก็เลยไม่ต้องยุ่งยากกับ กับการดูแลรักษามันเยอะไม่ต้องมาใส่น้ำมันแม็กซิลนะครับไม่ต้องไปจุกจิกวุ่นวายอะไรกับมันลุยกับผมมาตั้งแต่ ยังเป็นรอกมือหนึ่งอยู่นะครับตอนนั้นซื้อมือหนึ่งมานะครับร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับแต่ว่า สภาพตอนนี้ก็มีอาการขึ้นมือแล้วนะครับแต่ ผมมีเฟืองสำรองอยู่นะครับก็เลยไม่ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเท่าไหร่นะครับผมอ่า นะครับ เป็นคันที่น่าใช้นะครับบอกเลยแล้วก็ซองคันที่ให้มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นซองคัน อ่า สองท่อนนะครับก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของความยาวนะครับก็จะสกรีน BANAX ที่ท้ายคันนะครับก็จะมีแท็ก แท็กมาแล้วก็จะเขียน zero point นะครับเนี่ยครับ อ่าจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีฝาซึ่งผ้าซองคันเนี่ยหนานะครับจะไม่เหมือนกับ คัน ราคาย่อมเยาทั่วไปนะครับมันก็จะบางลงนะครับอ่าก็ ถ้าเพื่อนนักตกปลาชอบ แนวเหยื่อปลอมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคันยาวนะอาจจะเป็นคันสั้นเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนนักตกปลาเนี่ยเลือกคันที่ในราคาที่ แตะแตะสัก หนึ่งพัน หรือพันกว่าบาทขึ้นไปเนี่ย เพื่อนนักตกปลาจะได้เซ็นคัน มาด้วยนะครับก็คือว่า อ่าอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึงคือมีเพื่อนผมเนี่ยอยู่คนหนึ่งคือสวายแข่งมาด้วยกัน แต่ผมมันหนีไปตีเหยื่อปลอมแล้วออกจากวงการสวายแข่งมานะครับก็มาตีเหยื่อปลอมก่อน แล้วก็เพื่อนคนนี้ ก็เพิ่งเข้าวงการตีเหยื่อปลอม แต่เนี้ยไปแอบซื้อ ไปแอบซื้อคันมาก็คือได้คุยกันแล้วว่า อ่าเดี๋ยวมาดูที่ร้านสิอะไรเงี้ยคือเพื่อนเขา อ่าไปแอบซื้อคันมานะครับซึ่งเป็น เป็นคันที่ราคาไม่สูงมาก ก็วันนั้นก็ไปตกปลาด้วยกันก็เลยลองตีดู สรุปแล้วไม่มีเซนส์คันเลยครับอ่าใช้กระดีเนี่ยเพื่อนผมใช้กระดีเนี่ยสิบสี่กรัม นะครับตีไปเนี่ยกอมาไม่รู้สึกเลยไม่รู้สึกถึงการส่ายของเหยื่อเลย เพราะนั้นเนี่ยคัน ถูกมากไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าน่าจะเหมาะกับเป็นงานผิวน้ำ คือเราตีไปเนี่ยปลากระโดดกัดปุ้มเนี่ยเรารู้นะครับแต่ถ้าเป็นงานใต้น้ำเนี่ยบางทีเราตีไปเนี่ยเรากอมาเนี่ยเราไม่รู้สึกเลยบางทีปลากัดยังไม่รู้สึกเลยนะครับอันนี้คือเนื่องจากว่า คันเนี่ย อาจจะมีส่วนผสมของพวก e-card หรือว่าไฟเบอร์เยอะ นะครับทำให้ sense คันไม่มานะครับแต่ว่าส่วนคันตีเหยื่อปลอมเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของกาไฟต์กับคาร์บอนนะครับซึ่งยิ่งคาร์บอนมากเท่าไหร่เนี่ย sense คันมันก็จะยิ่งดีนะครับแต่ว่าคันแพง ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปคันระดับ หลายหลายพันระดับหมื่นมีโอกาสหักทั้งนั้นนะครับยิ่งคัน sense ดีเท่าไหร่ก็มีโอกาสหักทั้งนั้นนะครับผม อ่ายกตัวอย่างเช่นจีรูมิดพวกอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะจะมีเขาเรียกว่าอะไรหักนะครับบาง บางคนซื้อมาใช้ สองสาม ทีหักเพราะว่าเรา ต้อง เช็คที่ weight เหยื่ออย่างอย่างอย่างที่คันระบุมาคือว่าอย่างเช่น อย่างเช่นคันเนี้ยสิบถึงสามสิบกรัมเนี่ย weight ที่จะใช้ได้ดีก็คือสิบห้ากรัมถึงยี่สิบกรัมเนี่ยน้ำหนักนะครับสิบห้าถึงยี่สิบกรัมเนี่ยผมว่าเป็น weight เป็น weight เหยื่อเป็นน้ำหนักเหยื่อที่ได้ระยะที่สุดนะครับอันนี้คือ มุมมองส่วนตัวนะครับมุมมองส่วนตัวแต่ว่าจากประสบการณ์แล้วก็เรามาเล่าสู่กันฟังนะครับใครที่เก่งกว่าผมก็ไม่เป็นไรนะครับก็ผมก็ยินดีน้อมรับส่วนใครที่ เพื่อนนักตกปลาบางคนที่เป็นมือใหม่เพิ่งเข้ามาแล้วก็มาเจอคลิปก็อาจจะได้ความรู้เพิ่มเติมไปนะครับเราก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมอ่า จบการนำเสนอนะครับเจ้า Zero Point นะครับ ผมว่ามัน ตอบโจทย์ได้ดีนะครับแล้วก็ กับราคาด้วยนะครับกับ กับวัสดุด้วยถึงแม้จะไม่ใช่ไกด์ฟูจิอาร์คไนท์หรือว่าไกด์ฟูจิซิกแต่เนื่องด้วยกับราคาแล้วผมผมโอเคกับอุปกรณ์นะครับผมโอเคแล้วก็จะเป็นอีกคันหนึ่งที่ ประจำการ สำหรับผมนะครับประจำการเป็นคันหนึ่งในอ่าประจำการปฏิบัติการสำหรับเวลาผมออกปลาวังนะครับก็ ต้นทุนไม่ได้สูงนะครับก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่า มันไม่จำเป็นที่จะต้อง เอาไว้ใช้ตีปลอมอย่างเดียวถ้าเพื่อนนักตกปลาเอาไปตกปลาเก็ดตกปลานิลได้นะครับตกปลานิลได้อย่างที่บอกก็คือแค่ชายฝั่งได้ตกปลาหมึกนี่ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะแข็งไปนิดนึงแต่ถ้าถามว่า เราก็ ทำความเข้าใจกับมันแล้วก็ ใช้มันให้มันตรงกับเราแค่นั้นเองนะครับ อย่างว่าถ้าเรามีกำลังเหลือๆเราก็ซื้อไปเลยคันตกหมึกคันหนึ่งคันปลาวางคันหนึ่งคันตีชะโดคันหนึ่งปลาช่อน ปลาช่อนคันหนึ่งกระพงคันหนึ่งอันนั้นสำหรับนักตกปลาที่ ที่เหลือนะครับ ส่วนนักตกปลาที่ มีงบจำกัดนะครับ ก็ Zero Point เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ให้ให้ให้เราได้ ได้คิดแล้วก็ได้อาจจะเอามาใช้งานนะครับผมอ่าผมอาจจะตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่า ห่างหายจากการทำคลิปมาประมาณเดือนกว่าก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันที่ว่า ทิ้งไปนานนะครับ คือ ไม่ได้ไม่ได้หมดไฟแต่ว่างานเยอะจริง แต่ว่า คลิปต่อๆไปเนี่ย คอนเทนต์ใหม่เอาไว้นะครับว่าเนื่องจากด้วยว่าที่ร้านเนี่ยรับล้างรอกก็จะมีรอกหลายๆรุ่นเข้ามานะครับ ก็จะมีทั้งรอกใหม่ รอกเก่า น้อยยันเก่ามากยันเก่าระดับวินเทจเลยก็มีแม้กระทั่งรอกส่วนตัวที่ว่าสะสมไว้นะครับ ก็จะเป็นช่วงรอกเก่าเราวินเทจอันนี้เนี่ยก็จะเป็น อี พี สลับกันไป ถ้าผมได้เจอรอกเก่าๆ หรือว่ารอกที่อ่าเพื่อนนักตกปลาส่งมาอย่างเช่นว่า ไดว่าชิมาโน่ หยดน้ำรุ่นปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ พวกเนี้ยแล้วเรามาโมลูกปืนเนี่ย อ่าผมก็จะทำคลิปเอาไว้เพื่อให้นักตกปลาที่ยังคงใช้รอกตัวนี้อยู่ หรือว่าเพื่อนนักตกปลาที่เพิ่งได้รอกมาจาก ไม่ว่าจะเป็นอ่าร้านมือสองเชียงกง หรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย เราก็สามารถที่จะไป เพิ่มเขี้ยวเล็บโดยการโมลูกปืนตรงไหนได้บ้างอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็น ช่วงไปก็จะสลับกันไปนะครับ ถ้าเจอก็จะทำคลิปให้ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าเพิ่มลูกปืนตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ยครับ ก็จะได้เป็นความรู้ สำหรับเพื่อนนักตกปลา แล้วก็เป็นความรู้สำหรับผมด้วย คือ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวจะได้นำเสนอกันไปนะครับผม อย่าง อี พี หน้าเนี่ย รอกเก่าเราวินเทจเนี่ย ตัวแรกเลยก็จะเป็นไดว่านะครับ เจ้าตัวนี้ อ่าเนี่ยครับไดว่า ไทฟอร์ดนะครับ เอส หนึ่งห้าสาม บี เจ้าตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยได้มีโอกาสล้างรอกของลูกค้าตัวนี้มาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่า รอบนี้ลูกค้าส่งมาแล้วก็อยากได้ลื่นๆนะครับ ก็เลย เปลี่ยนจากบูท ในตัวเดิมๆเนี่ยเป็นลูกปืนนะครับอ่ารอกตัวนี้ก็เดี๋ยวไปรายละเอียดอะไรก็จะไปอยู่ในคลิปหน้านะครับ ตอนหน้านั่นเองนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับ ที เค พี ฟิชชิ่ง นะครับอ่าเห็นใส่เสื้อแดงนี้ก็ วันนี้เลยคือวันตรุษจีน และเดี๋ยวจะพยายาม ตัดต่อคลิปให้จบภายในวันนี้เพื่อที่จะนำเสนอเพื่อนนักตกปลานะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่จีนนะครับ คือบรรพบุรุษผมเนี่ยก็ เป็นคนจีนเหมือนกันนะครับ คือคุณปู่เนี่ยมีเชื้อเชื้อสายจีนแม้กระทั่งพ่อผมเองเนี่ยก็จะเป็นเชื้อสายจีนใต้เขาเรียกจีนใต้นะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่จีนนะครับ ขอให้ ทุกท่าน ที่เป็นคนไทยคนจีนนะครับ ก็ผ่านวิกฤตทุกอย่างนะครับ ที่มีแล้วก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จ ในชีวิตทุกๆด้านนะครับ แม้กระทั่งตัวผมเองด้วยนะครับ ก็อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตทุกด้านเหมือนกันนะครับ วันนี้ ก็ ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ฝากผลิตภัณฑ์ของที่ร้านก็คือ Vintage Cork Cover นะครับ อ่าแล้วก็ Metal Cleaner นะครับ เราก็จะนำเสนอ แล้วก็ อ่า จำหน่ายนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ได้รับผลตอบรับดีมากนะครับ ก็อย่างเจ้า Vintage Cork Cover เนี่ยออกทุกวันนะครับ ออกทุกวันลูกค้าใช้ก็ชมนะครับผมอ่า อี พี หน้านะครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ